สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เอาสิได้ใช้อยู่ดอกมื้อนี้
คนบ้าเห็ด
เออ
เออ ตัดเสาก้อนแหละ ขึ้นโค้งก้อนละพวมพอนิดอยู่นี่บ่มีไฟซอยจะจับได้
เออ อ่ะท่านก็คุณพ่ออยู่วันนี้คุณพ่อน่าจะอยู่ช่วยก่อนวันหนึ่งตัดเสาก่อน ตัดเสาขึ้นโค้งตัวนี้ก่อนเนาะ เอาขึ้นจนหมดนี่ละเล็กสักนี่ละ
มืออื่นจะมาอีก
อืม
โอ้ยหนาเนาะ
โอ้ดับเบิลนาเลยตาเอ้ย
ของดีของดีตาเอ้ย
จะมาขึ้นโค้งผู้เดียวยิบจับจังได้ล่ะ
ของ
<laughs> จะบอกให้
โอ้ยมันบายผู้เดียวบ่เป็นเดียวนี่
ตอนพอนิดอยู่นี่ให้
เออ
เฝ้ากันตัดเสาก้อนทรายนะคนตอนใดก็ได้
ให้
เออ
มันนักพะโลได้
นี่นะท่านคุณพ่อก็โชคดีได้เหล็กหนามาใช้
อืมยางหนา
กองซี เหล็กกรองซี
ว่ามันยางหนากาข้างนี่เนาะ
อืม
อ่าหนาเนี่ยหนึ่งจุดแปดห้ามิล
เออ
หนึ่งจุดแปดห้า
เฮ็ดหยังไรนิด ขี่แมวบ่
เหล็กรุ่นนี้มันหลวงได้ใส่
ฮะ
หลวงได้ใส่
หลวงบ่ส่วนใหญ่ใส่เพราะมันหนาเนาะมันได้มาตรฐานแม่นบ่
เออ มันหนา มาตรฐานเลย
เพราะว่าส่วนส่วนหลายบ้านเฮานี่เฮ็ดเรื่องนี่สิ
เฮาเฮ็ดเฮือนเฮาก็บ่ได้เอาน้าเนาะตามันแพง
สิบ่ค่อยเอาหนาแม่นบ่เพราะว่ามันแพง
โอ้ แพง
แพงหนาแพงแพงตัว
นี่นายแพง
เออเอาอันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของเพื่อนได้ใส่เล็กหนา
เออยางหนาเลย
เออ
เราถือรางวัลที่หนึ่งได้ไอ้นิด
เหล็กจากเฮียปิ้ง
เอาดึงไป
อืม
เราถือรางวัลที่หนึ่งแล้ว
อ่า
น้ำ
ถือรางวัลที่หนึ่งแล้วใส่อันนั้นก็ยังเมิดเด้อใส่บ่เป็น
เบิดแล้ว
เอายังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณเฮียปิงนะทุกท่าน เจ้าของเหล็กนะขอให้เจริญรุ่งเรืองนะ ชาวบ้านคุณตาถึงขั้นชมเลยว่าเหล็กหนาส่วนใหญ่หลวงที่ไส้แบบนี้แบบนี้
เฮ้ยจะไม่ได้หลวงเหรอเนาะ
มีแต่หลวงและมักไส้เหล็กหนาเนาะ
เฮางบอยู่ไสเนาะตาเนาะ มันนาโพดเฮ้ย
แบบเรื่องของไปซื้อ บายแบบหลวงใช่กันนะวะ
<laughs>
โอ้ย
เหล็กเหล็กตัวนี้ก็ว่าถ้าว่าเราไปซื้อนี่ประมาณเท่าไหร่ ตาว่านี่เส้นหนึ่งนี่
ไม่เป็นละพันกว่าเลยเนาะ
แมน
แพงอยู่เนาะเหล็กหนาเนาะ
ตาอ้วนของเราซื้อตอนนั้นนะขนาดไม่ได้หนาเท่านี้เส้นละหกร้อยนะเราทำบ้านน่ะ ไม่ได้หนาได้ตา
เป็นละพัน พันสองหรือพันสามเนี่ยเล็ก
อ่า
เออ
คุณตาบอกประมาณพันกว่าหมดแล้ววะ
พันกว่าเลยเล็ก
เออเอา
มันหนาเนาะ
แต่ว่าผู้ผู้เพิ่นบริจาคมาเพิ่นขายราคาใด
อันนี้บอก
อืม
บ่จักคือกันตา
บ่จักคือกัน อืมเพิ่นเฮ็ดบุญเนาะ
ค่ะเพิ่นเละเพิ่นมีโรงเหล็กค่ะ
เอาว่า ว่าเพิ่นเพิ่นขายผู้อื่นไหม
บ่บ่ฮู้คือกันเด้ตา
บ่ฮู้เนาะ
บ่เคยเขาเห็นเพิ่นละตา
บ่ฮู้ก็ต้องถามไม่จะถูกจัก
เออเฮาก็บ่ได้ถามแล้ว
<laughs>
เขาต้องถามซะก่อน เขาจะให้พรนะ
เฮาให้พรเลยเฮาบ่ได้ถาม
ว่าเหล็กรุ่นนี้มันมีแต่หลวงใช้
เออ บางทีเหล็ก อันเหล็กนี่มันก็ อันผสมกันอะนะบางโตกับหนาบางโตกับบางก็มี
เออ
เออ แต่ว่าส่วนหลายก็ทีหนาในจักน้อยละ โอเคแล้วล่ะ ถือว่าเป็นวาสนาของเพื่อนได้ใส่เหล็กหนา
พายุแมงมาปองดีดูเลย
ผู้ ผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งมากก็ได้บุญ
คุณตากับพ่อโมจิช่วยกัน
รุ่นนี้ตัดก็จะไม่อยากเข่าได้เครื่องตัดเหล็กนะ
เออ
ผมตัดในเปลืองใบตัดขนาดเลย
เรื่องอะไรมันหนาเนาะ
เออ
พอนี่ก็เอาทรายเข้านะคะ กับคุณตา สองคน
อ่าสาย
แต่
นี่
แต่สามจุดสองมิลก็ยังเสื่อมอยู่
อืม
อืม เห็นแล้วเท่าไหร่ สามร้อยเท่าไหร่เนาะซื้อน้ำตาถาวร
ศูนย์จุดสามบ่
เออ
ศูนย์จุดสามมิลบ่หรือได
นี่ละบอกคนมิลนี่ละ
เออ เออ
ตาถาวรเพิ่น
อันนี้หนึ่งจุดแปดห้า
เพิ่นขายถือกอยู่ตาตาถาวรนะเราขายถือกอยู่
ถืออยู่แต่ว่าหากไปแก้เอาก็ถือลง
แมน
แม่น
นี
ร้านนั้น่
พอนิด
ร้านบ้านนาโพนั่น
อืม
ก็มาถึงแล้ว
สามร้อยเก้าสิบผู้ใด
เศษหนึ่งอะนะ
เออ
เออเล็กเล็กศูนย์จุดสามกว่านะ
เออ
เออ
ตาถาวรนี่ไปแก้เอา
แม่น
ละสามร้อยแล้ววะ
เออ
พอก็ ลูกคอยเอารถเขานี่ไปแก้
เอาไอ้นี่เอาปลาไปแช่กันนั่นน่ะมันเน่าเด้
โอ้คนขนทรายเข้าไปแล้วพี่น้องเอ้ย เขาทาเลย ตอนแรกก็ว่าสีเออเอารถไถมา
คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
ยู่เขาบ่วะ
โอ้ย